สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชม ช่องเต็งหนึ่งเพื่อนครูอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางช่องของเราขอนำเสนอ แนวข้อสอบกฎหมายว่าด้วยการศึกษาปฐมวัยนะครับซึ่งเป็น หลักสูตรที่ใช้ในการสอบ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกตำแหน่งนะครับโดยเฉพาะการสอบ ครูผู้ช่วยตามวสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหกในภาคขอนะครับ ก็ไปพบกับ แนวข้อสอบของเราได้เลยครับ ข้อหนึ่งครับ ข้อใดคือความหมายของเด็กปฐมวัย กอไก่ เด็กซึ่งมีอายุไม่ถึงหกปี ขอไข่ เด็กซึ่งต้องได้รับการพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษาในระดับประถมศึกษา คอควาย เด็กซึ่งมีอายุต่ำกว่าหกปีบริบูรณ์ งองูถูกทั้งขอและคอสำหรับคำตอบในข้อนี้นะครับ ก็คือข้ององูนะครับซึ่งปรากฏในมาตราสามนะครับ เรื่องของเด็กปฐมวัยนะครับก็คือเด็กซึ่งต้องได้รับการพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษาในระดับประถมศึกษานะครับแล้วก็เด็กซึ่งมีอายุต่ำกว่าหกปีบริบูรณ์นั่นเองนะครับ ข้อสอง การพัฒนาเด็กปฐมวัย หมายความว่าการดูแลการพัฒนาและการจัดการเรียนรู้ ให้สำหรับกลุ่มบุคคลต่างๆยกเว้นข้อใด กอไก่ เด็กปฐมวัย ขอไข่หญิงตั้งครรภ์ คอควาย ผู้ดูแลหญิงตั้งครรภ์ งองูผู้ดูแลเด็กปฐมวัยสำหรับคำตอบในข้อนี้นะครับ ก็คือข้อคอควายนะครับ ก็คือเป็นข้อใดไม่ใช่นั่นเองนะครับ เขาถามว่าการพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ยนะครับก็คือการพัฒนาเด็กนี่ในกี่กลุ่มนะครับ การพัฒนาเด็กปฐมวัย ยกเว้นข้อใด นะครับ ก็จะมี กฎหมายฉบับนี้นะครับพรบการพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ยนะครับก็จะมี เด็กปฐมวัยครับ หญิงตั้งครรภ์นี้ก็ อยู่ในช่วงของการพัฒนาด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะ ผู้ดูแลเด็กปฐมวัยด้วยนะครับเพราะจะ หมายความว่าการดูแลด้วยนะครับทั้งดูแลทั้งพัฒนานะครับแล้วก็ทั้ง การจัดการเรียนรู้นั่นเองนะครับสำหรับบุคคลสามกลุ่มนะครับ ต่อไปข้อสามครับ ข้อใดไม่ใช่ผู้ดูแลเด็กปฐมวัย กอไก่ผู้ซึ่งเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย ขอไข่บิดามารดา คอควายผู้ปกครอง งองูครูสอนปฐมวัย สำหรับข้อนี้นะครับคำตอบก็คืององูนะครับ ในส่วนของเกี่ยวกับคำนิยามต่างๆนะครับ จะอยู่ในมาตราสามนะครับอันนี้ก็คือ คำนิยามของคำว่าผู้ดูแลเด็กปฐมวัยนะครับจะครอบคลุมไปถึง ก็จะมีทั้ง บิดามารดานะครับมีทั้ง ผู้ปกครองนะครับแล้วก็มีทั้งผู้ซึ่งเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยด้วยนะครับแต่ครูสอน ปฐมวัยนั้นไม่ได้อยู่นะครับ ข้อสี่ครับสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยหมายถึงข้อใด กอไก่ศูนย์เด็กเล็ก ขอไข่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก คอควายสถานรับเลี้ยงเด็ก งองูสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยที่เรียกชื่ออย่างอื่น คำตอบในข้อนี้นะครับ ก็คือข้อจอจานนะครับ สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยนี่ก็หมายถึง สถาน ที่หรือว่าหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะครับ ที่ มีหน้าที่ดูแลแล้วก็พัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์เด็กนี่ก็ใช่นะครับศูนย์เด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สถานรับเลี้ยงเด็ก หรือ สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยที่เรียกชื่ออย่างอื่นนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในมาตราสามนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ นิยามต่างๆนะครับ ข้อห้าครับ ข้อใดคือผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ กอไก่นายกรัฐมนตรี ขอไข่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คอควายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ งองู ทั้งกอและขอนะครับสำหรับคำตอบในข้อนี้นะครับ ผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับจะเป็นผู้รักษาการคู่นะครับก็คือรักษาการ สอง ตำแหน่งด้วยกันนะครับ เขาใช้คำว่าและเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมาทั้งสองนะครับก็คือ กอไก่กับขอไข่นี่ก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ นายก และ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จะเป็น เนื้อหาในมาตราสี่นะครับ ข้อหกครับข้อใดคือประธานกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัย กอไก่ นายกรัฐมนตรี ขอไข่นายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมาย คอควายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ งองูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำหรับคำตอบในข้อนี้นะครับก็คือข้อขอไข่นะครับซึ่งเป็นความในมาตราเก้านะครับว่าด้วย ตำแหน่ง ประธานกรรมการนะครับ กรรมการนี่ถ้าเขากล่าวถึงกรรมการอย่างเดียวนะครับในพรบนี้นะครับให้หมายถึงกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับเป็นในรูปของคณะกรรมการนะครับ ซึ่งผู้ที่เป็นประธาน นะครับ กรรมการนี่ส่วนใหญ่ถ้าจะออกข้อสอบนะครับเขาจะถามถึงประธานไม่ประธานก็จะเลขานุการนะครับแล้วก็ อาจจะถามถึงวาระการดำรงตำแหน่งของผู้ทรงคุณวุฒิอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับ ในประเด็นนี้ก็คือประธานนะครับตำแหน่งประธานเนี่ยนะครับก็คือ นายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายนะครับทำไมถึงมีคำว่าซึ่ง นายกรัฐมนตรีมอบหมาย นะ ก็เพราะว่ารองนายกรัฐมนตรีนะมีหลายท่านนะครับเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีนี่จะต้องมอบหมาย ให้รองนายกคนใดคนหนึ่งหรือรัฐนายกรัฐมนตรีนี่ก็จะเป็นประธานเสียเองก็ได้นะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อเจ็ดครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ของสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย กอไก่ต้องเป็นไปเพื่อเตรียมความพร้อมของเด็กปฐมวัย ขอไข่ ไม่เป็นการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการสอบแข่งขันระหว่างเด็กปฐมวัย คอควายเป็นการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาความพร้อมด้านการอ่านเขียนเบื้องต้น งองูถูกทั้งกอและขอสำหรับคำตอบในข้อนี้นะครับก็คือข้ององูนะครับซึ่งเป็นความใน มาตราแปดนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ การจัดการเรียนรู้นะครับ การจัดการเรียนรู้ของสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับจะต้อง เป็นไปเพื่อ การ เตรียมความพร้อมนะครับเตรียมความพร้อม พร้อมเพื่อที่จะเข้าสู่ การเรียนในระดับ ประถมศึกษานะครับ แล้วก็ ในข้อขอไข่เนี่ย เขาก็จะบอกว่า ไม่มุ่งเน้นการสอบแข่งขันนะครับไม่ได้มุ่งเน้นการสอบแข่งขัน เป็นเพียงการเตรียมความพร้อมเท่านั้นนะครับ ต่อไปข้อแปดครับให้มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ จำนวนกี่คนในคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัย กอไก่หกคน ขอไข่เจ็ดคน คอควายแปดคน งองูเก้าคน สำหรับคำตอบในข้อนี้นะครับเป็นความที่อยู่ในมาตราเก้า วงเล็บสามวรรคหนึ่งนะครับ ก็คือมีจำนวนแปดคนนะครับ ข้อเก้า ผู้ใดเป็นกรรมการและเลขานุการ ของคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัย นี่ครับที่ผมพูดถึงเขาจะถามประมาณนี้แหละครับถามประธาน แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับผู้ทรงคุณวุฒินะครับแล้วก็มาหานี่แหละครับกรรมการและเลขานุการครับกอไก่เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอไข่ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ คอควายเลขาธิการสภาการศึกษา งองูปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำหรับคำตอบในข้อนี้นะครับก็คือข้อคอควายนะครับก็คือท่านเลขาธิการสภาการศึกษานะครับ อันนี้เป็นความในมาตราเดียวกับข้อเมื่อกี้นะครับ มาตราเก้าวงเล็บสามนะครับแต่เป็นวรรคสองนะครับ ต่อไปครับข้อสิบครับ อายุของผู้ที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัยข้อใดถูกต้อง กอไก่ ไม่ต่ำกว่าสามสิบปี ขอไข่ไม่ต่ำกว่าสามสิบปีบริบูรณ์ คอควายไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปี งองูไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปีบริบูรณ์นะครับถ้าเราสังเกตแล้วนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับกขอนี่คู่กันคองอนี่คู่กันแต่ว่ามันจะมีคำหนึ่งนะครับที่แตกต่างไปก็คือคำว่าบริบูรณ์นะครับ คำตอบในข้อนี้นะครับก็คือข้อคอควายนะครับสำหรับ เรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องคุณสมบัติทั่วไปนะครับ ใน มาตราสิบวงเล็บสองนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับอายุนะครับ คุณสมบัติในเรื่องอายุนะครับก็คือผู้ที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการนโยบาย การพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปีไม่มีคำว่าบริบูรณ์นะครับที่ถูกต้องจะไม่มีคำว่าบริบูรณ์ ข้อสิบเอ็ดครับ ข้อใดคือวาระการดำรงตำแหน่งของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ กอไก่คราวละสามปีวาระเดียว ขอไข่คราวละสามปีติดต่อกันเกินสองวาระไม่ได้ คอควายคราวละสี่ปีวาระเดียว งองูคราวละสี่ปีติดต่อกันเกินสองวาระไม่ได้นะครับ สำหรับคำตอบในข้อนี้นะครับก็คือข้ององูนะครับเป็นความในมาตราสิบเอ็ดนะครับ ก็คือ จะเหมือนกับคณะกรรมการชุดอื่นๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีวาระนะครับคราวละสี่ปี แต่จะติดต่อกันเกินสองวาระไม่ได้คือจะเป็น เกินแปดปี ต่อเนื่องนี้ไม่ได้นะครับเอาง่ายๆนะครับ ต่อไปครับ ข้อสิบสองครับ กรณีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพ้นตำแหน่งก่อนครบวาระ ให้ดำเนินการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแทนตำแหน่งที่ว่างตามข้อใด กอไก่ ภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่ตำแหน่งว่างลง ขอไข่ภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ตำแหน่งว่างลง คอควายภายในสี่สิบห้าวันนับแต่วันที่ตำแหน่งว่างลง งองูภายในหกสิบวันนับแต่วันที่ตำแหน่งว่างลง คำตอบในข้อนี้นะครับก็คือข้ององูนะครับเป็นความในมาตราสิบสามนะครับ ก็คือในกรณีที่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับพ้นจากตำแหน่งนี้ จะต้องแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแทนนะครับ ภายในหกสิบวันนับแต่วันที่ตำแหน่งว่างลงนะครับ ต่อไปข้อสิบสาม ข้อใดไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัย กอไก่รวบรวมข้อมูลเพื่อประกอบการจัดทำนโยบายระดับชาติ ด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัยและแผนพัฒนาเด็กปฐมวัย ขอไข่จัดทำนโยบายระดับชาติด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัยซึ่งต้องสอดคล้องกับกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติ ยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปประเทศ คอควายให้ความเห็นชอบแผนพัฒนาเด็กปฐมวัย เสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบเพื่อให้หน่วยงานและบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับเด็กปฐมวัยนำไปปฏิบัติ งองูอนุมัติแผนงบประมาณและแผนการดำเนินงานประจำปี แบบบูรณาการ ของหน่วยงานของรัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กปฐมวัย สำหรับคำตอบในข้อนี้นะครับก็คือข้อกอไก่นะครับ คำถามถามว่า ข้อใดไม่ใช่นะครับ เนี่ยข้อใดไม่ใช่อำนาจไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการชุดใหญ่นี้นะครับ ก็คือ ถ้าเป็นกรรมการชุดใหญ่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนโยบายนะครับแล้วก็การเห็นชอบการอนุมัตินี่ครับใช่นะครับ เนี่ยแต่ว่าที่ไม่ใช่ก็คือรวบรวมข้อมูลนี่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ เพราะว่าหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลนี่ก็จะเป็นของคณะกรรมการชุดเล็กลงมาอีกนะครับก็คือคณะอนุกรรมการนะครับ ความนี้จะอยู่ในมาตราสิบสี่นะครับ ข้อสิบสี่ครับการจัดให้มีการประชุมของคณะกรรมการข้อใดถูกต้อง กอไก่อย่างน้อยปีละสองครั้ง ขอไข่อย่างน้อยปีละสามครั้ง คอควายอย่างน้อยปีละสี่ครั้ง งองูอย่างน้อยปีละห้าครั้งสำหรับคำตอบนะครับก็คือข้อคอควายนะครับ ก็เป็น เรื่องเกี่ยวกับ การให้มีการประชุมนะครับของคณะกรรมการก็จะ ประมาณเทียบเท่ากับคณะกรรมการชุดอื่นๆนะครับก็จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับมาตรฐานก็คืออย่างน้อยในปีหนึ่งนะครับจะต้องมีการประชุมของคณะกรรมการ ปีละสี่ครั้งนะครับ อยู่ในมาตราสิบห้าวรรคท้ายนะครับ ต่อไปครับข้อสิบห้าครับคณะอนุกรรมการบูรณาการการพัฒนาเด็กปฐมวัยใครคือผู้แต่งตั้ง นี่นะครับที่ผมพูดถึงว่าจะมีคณะอนุกรรมการนะครับกไก่นายกรัฐมนตรี ขอไข่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คอควายคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัยงองูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำหรับคำตอบในข้อนี้นะครับ อยู่ในมาตราสิบเจ็ดนะครับก็คือข้อคอควายนะครับที่ผมพูดไปนั่นแหละครับ คณะกรรมการนโยบาย การพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ยนะครับ มีอำนาจนะครับ กฎหมายให้อำนาจว่าให้สามารถที่จะแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาได้นะครับ นี่เพราะนั้นเขาก็เลยตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะช่วย ดูแลงานนะครับก็คือคณะอนุกรรมการบูรณาการการพัฒนาเด็กปฐมวัยนั่นเองนะครับ ข้อสิบหกครับหน้าที่และอำนาจของคณะอนุกรรมการบูรณาการการพัฒนาเด็กปฐมวัยข้อใดไม่ใช่ กไก่เสนอแนะให้ความเห็นต่อคณะกรรมการในเรื่องการจัดทำแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยให้สอดคล้องกับกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติยุทธศาสตร์ชาติและแผนการปฏิรูปประเทศ ขอไข่เสนอแนะให้ความเห็นต่อคณะกรรมการในเรื่องจัดทำมาตรฐานและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กปฐมวัย คอควายเสนอแนะให้ความเห็นต่อคณะกรรมการในเรื่องจัดทำสมรรถนะและตัวชี้วัดการพัฒนาเด็กปฐมวัย งองูกำหนดสมรรถนะและตัวชี้วัดการพัฒนาเด็กปฐมวัย สำหรับคำตอบในข้อนี้นะครับก็คือข้ององูนะครับ เป็นความในมาตราสิบเจ็ดนะครับ เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่นะครับ นี่นะครับข้อใดไม่ใช่ไม่ใช่อำนาจ ของคณะอนุนะครับ ข้ององูนะครับข้ออื่นๆนั้นใช่หมดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับการเสนอแนะนะครับ เสนอแนะการรวบรวมข้อมูลเนี่ยนะครับ แต่ว่า ถ้า keyword ของคำว่ากำหนดนี่มันจะต้องเป็นกรรมการชุดชุดใหญ่นะครับ เป็นหน้าที่เป็นอำนาจหน้าที่ของกรรมการชุดใหญ่ครับ ต่อไปข้อสิบเจ็ดครับ แผนพัฒนาเด็กปฐมวัยต้องกำหนดรายละเอียด เกี่ยวกับเรื่องต่อไปนี้ยกเว้นข้อใด กอไก่ระยะเวลาการใช้บังคับแผน ขอไข่การบริหารและพัฒนาเด็กปฐมวัย คอควายวิธีปฏิบัติหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง งองูพื้นที่ใช้บังคับตามแผนนะครับสำหรับข้อนี้นะครับก็คือข้ององูนะครับข้อใดไม่ใช่นะครับ หรือว่าข้อยกเว้นนี่ที่เขาบอกว่ายกเว้นข้อใดนะครับ อันนี้เป็นความในมาตรา ยี่สิบ นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่นะครับ เอ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกำหนดรายละเอียด ของเนื้อหาของแผนนั่นเองนะครับ ในแผนนะจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ จะไม่มีเรื่องของพื้นที่ใช้บังคับนะครับ ต่อไปข้อสิบแปดครับแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยที่คณะกรรมการเสนอต่อคณะรัฐมนตรีอย่างน้อยต้องมีรายละเอียดเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินการในเรื่องใดบ้าง กอไก่การบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานของรัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและภาคประชาสังคม ขอไข่ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กปฐมวัยให้มีคุณภาพได้มาตรฐานและ มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการพัฒนาเด็กปฐมวัย คอควายการจัดทำฐานข้อมูลเด็กปฐมวัย งองูถูกทุกข้อสำหรับข้อนี้นะครับคำตอบก็คือข้ององูนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ แผนพัฒนา เด็กปฐมวัยนะครับ ที่คณะกรรมการชุดใหญ่นะครับ เสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะครับอย่างน้อยนี่จะต้องมีรายละเอียดเกี่ยวกับ เรื่องต่างๆนะครับที่กล่าวมาทั้งกขคนะครับ ต่อไปครับข้อสิบเก้าครับหน่วยงานต่อไปนี้ต้องจัดสวัสดิการและให้บริการด้านการคุ้มครองสิทธิแก่เด็กปฐมวัย รวมทั้งติดตามดูแลเด็กปฐมวัยให้ได้รับสวัสดิการและบริการด้านการคุ้มครองสิทธิอย่างทั่วถึงยกเว้นข้อใด ถามคล้ายกันนะครับจะเป็นข้อยกเว้นนะครับกอไก่องค์กรอิสระ ขอไข่หน่วยงานของรัฐ คอควายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น งองูภาคเอกชนนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ ที่เขาไม่ได้เขียนไว้นะครับเนี่ยเขาถามว่ายกเว้นใช่ไหมครับข้อที่ยกเว้นก็คือ องค์กรอิสระนี่ไม่มีนะครับอันนี้จะไม่มี ที่เหลือนะใช่หมดนะครับก็คือจะต้อง ให้บริการนะครับจัดสวัสดิการแล้วก็คุ้มครองสิทธิ์แก่เด็กปฐมวัยนะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อ ยี่สิบ ครับ เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาเด็กปฐมวัยหน่วยงานใด อาจดำเนินการแบบบูรณาการโดยจัดให้มีการบริการสาธารณสุข จัดการศึกษาหรือสวัสดิการและให้บริการด้านการคุ้มครองสิทธิ์ แก่เด็กปฐมวัยในหน่วยงานเดียวกันได้นะครับ กอไก่ครับภาคเอกชนขอไข่หน่วยงานของรัฐ คอควายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น งองูถูกทุกข้อนะครับสำหรับข้อนี้นะครับตอบข้ององูนะครับ ตามมาตรา ยี่สิบแปด นะครับก็คือ ในหน่วยงานเดียวนะครับสามารถที่จะ บูรณาการนะครับ ในการที่จะดำเนินการบริการด้านสาธารณสุขนะครับหรือว่าการจัดการศึกษา จัดสวัสดิการและให้บริการด้านคุ้มครองสิทธิเด็ก นะครับโดยเฉพาะในเด็กปฐมวัยนะครับข้อ ยี่สิบเอ็ด ครับกฎหมายในข้อใดที่มีผลทำให้เกิดพระราชบัญญัติการพัฒนาเด็กปฐมวัยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กไก่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา ห้าสิบสี่ ขอไข่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา สองร้อยห้าสิบแปด จ คอควายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา หกสิบห้า งองูถูกทั้งกและขอนะครับสำหรับคำตอบในข้อนี้นะครับก็คือข้ององูนะครับอันนี้จะเขียนไว้ในบทเฉพาะกาลนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับ รัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบสี่เนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการจัดการหรือว่าการพัฒนาการศึกษา นะแล้วก็ มาตรา สองห้าแปด จเนี่ยนะครับ เดี๋ยวในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราค่อยไปติดตามในคลิปต่อไปนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ